โดนออกนะอ่ะ
เอาละฮะตอนนี้ศิลปินของเรามาครบแล้วเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถามหน่อยดีกว่านะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีใครบ้างไหมฮะที่ประสบ
กำลังเป็นผู้ประสบภัยอยู่นะตอนนี้
เออเป็นผู้ประสบภัยมีไหมฮะ
คนไหนคะ คนไหนคะ คุณปุยฝ้ายเลย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ค่ะก็เอ่อจริงๆแล้วประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วค่ะวันนั้นไปช่วยขายเสื้อช่วยน้ำท่วมก็คือหืมอยากช่วยมากตอนเช้าไปขายเสื้อ ตอนเย็นกลับบ้านคือเข้าไม่ได้แล้วค่ะก็ก็ก็เลยละละเหตุออกมาอยู่ข้างนอกจนถึงทุกวันนี้ค่ะพี่
อืม อย่างนี้ก็คือไม่ทันเก็บอะไรออกมาเลยสิคะ
มามามาแต่ตัวกับหัวใจค่ะนอกนั้นซื้อใหม่หมดค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ เรียกว่าโอ้โหนะ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ใกล้เคียงกันนะฮะ ผมพกมาได้แค่นี้แหละฮะนะครับผมเออแล้วมีคนอื่นมีใครมีใครใกล้ใกล้มีไหม
มีมีอีกมีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะนี่พี่
ผมครับ
อ่าพี่วิทย์
วิทย์
ที่บ้านผมอยู่สมุทรสาครใกล้ๆกับบ้านของคุณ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 เดียว
ครับ
สมุทรสาค
ใช่ครับใกล้แล้วตอนนี้เขามากระทุ่มแบนแล้วครับเราก็เตรียมตัวขนของขึ้นชั้นสองหมดแล้วฮะ
ร จริงเหรอคะถ้างั้นเดี๋ยวต้องขอเบอร์ไว้ค่ะ
ครับ
เพราะอยู่
นี่ก็ใกล้บ้านน้องเจนเหมือนกัน
อยู่พระรามสองมาถึงวันที่เมื่อไหร่จะได้บอกว่าอ๋อถูกแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวว่างอะไรอย่างนี้
เออ จะได้ช่วยกันนะฮะ
ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับ
เออ
นะครับและงี้พอมีประสบภัยแบบนี้ปุ๊บมีใครได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยบ้างไหมฮะ
อ่ะ ไปช่วยเหลือไปให้กำลังใจกันมาบ้าง เล่าประสบการณ์สักนิดนึงได้ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนเลยเหรอเออมีใครบ้างตัวแทนพี่ตุ้ย
ครับครับก็ได้ไปช่วยทางช่องสามอยู่ฮะแล้วก็แล้วก็ไปกับทีมรถที่ผมแข่งอยู่นะฮะก็ไปไปกันมาไม่ว่าจะบางใหญ่ลำลูกกา
ครับ ครับผม ครับ
ธัญบุรีบ้านตัวเองครับตอนนี้บ้านโดนล้อมด้วยน้ำนะฮะ
ครับผม
จะโชคดีหรือว่าจะเสียใจดียังไม่รู้เลยเพราะว่าน้ำไม่เข้าบ้านแต่ล้อมรอบบ้านเลยฮะ
โอ้โหเรียกว่ากระชับพื้นที่แล้ว
เพราะ ครับตอนนี้พาพ่อกับแม่มาดูด้วยก็เอ่ออาศัยเข้ามาเนียนๆครับเพราะว่าซื้อบัตรไม่ทันนะฮะแล้วก็
อาศัย ครับ
เดี๋ยวพี่ปุ้ยต้องระวังนะคะ
นะฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พ่อกับแม่ผมนั่งอยู่นะฮะ
คุณคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนฮะ
ใหญ่น้อยกับตาเชียนผมนะฮะนั่งอยู่ข้างหลังนะฮะ
อยู่ไหนฮะคุณพ่อคุณ
ไม่
นะฮะ
แม่พี่ตุ้ยครับ
คุณพ่อคุณแม่บอกไม่กล้า
ครับ อยู่ครับอยู่นะ
อ๋อ
ยกมือแล้วค่ะ
ไงนะฮะ
เอาแล้วนะครับพวกเราทุกคนนะครับ
โอ้
จ้องมองคนนั้นคู่นั้นเนียนมานะครับ เราจะไม่กระตกกระตากนะพี่ตุ้ย
เรียกว่าไม่กล้าบอกไม่กล้า
ไม่มีใครได้ยินฮะ
ไม่กระตกกระตาก
ยกมือแล้วไม่กล้าแสดงตัว
เออแต่คู่นั้นเนียนมานะครับ
เขาเรียก ครับแต่แต่แต่ถือเป็นตัวอย่างที่ดีฮะพอโดนน้ำท่วมโดนเอ่อประสบภัยเราก็ยังมีความสุขไม่เครียดนะฮะก็พยายามหาอะไรที่เอ่อลืมลืมสิ่งที่
ใช่แล้ว ถูกต้องครับ
เอ่อประสบอยู่นะฮะซึ่งน้องน้ำจริงๆ ตอนนี้ผมก็จับทำเป็นแฟนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แฟน
นะฮะ
เรียกแฟนแล้ว
เรียกว่าน้ำไม่ได้แล้วพี่ตุ้ย
ไม่แน่นะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าต้องเรียกว่าป้าน้ำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนพี่ปุ้ย ทำไมคะ
เพราะว่าตอนนี้น้ำเลยหลักสี่มาแล้วนะ
โอ้
ครับผม
โห คุณกล้าเล่นนะแก
แหมมุกก็แพรวๆ
นะฮะ
เนอะนะครับผม
จริงๆนะ
เอาล่ะยังไงแล้วเดี๋ยวเราให้
ให้กำลังใจดีกว่าเป็นตัวแทนให้กำลังใจ
เราเออกำลังใจตัวแทนสักหนึ่งคนก็แล้วกันครับ
พี่วิทย์เลยแล้วกันนะฮะพี่วิทย์พี่วิทย์ฮะอายุน้อยที่สุดนะฮะที่เรา
อื้อหือแหมไอเด็ก
นะฮะ ฮะ ไล่กันได้ข่าวก็ไล่กัน
เป็นกำลังใจที่ดีมากนะคะ
ครับ
ครับ
ไอเด็ก
ก็ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนรักกัน แล้วก็ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่เป็นเขาเรียกว่าภัยพิบัติธรรมชาติจริง ๆ แล้วก็มันโทษใครไม่ได้ นอกจากเราจะช่วยกันและสู้ให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ อย่างเมื่อวันพฤหัสนี้ผมกับพี่แมวธีรศักดิ์แล้วก็ศิลปินเยอะมากเราไปเปิดหมวกเล่นดนตรีกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ลานตรงข้างล่าง ก็รายได้ได้มาเกือบ3 0 0แสนก็ไปให้ช่อง 3 แล้วก็ส่วนหนึ่งก็
โอ้ โอ้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ก็มาทำกับข้าวให้คนที่ประสบภัย
เปิด
พรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ตึกเทอร์มินอลตรงอโศกนะครับ พวกเราและพี่แมวจิรศักดิ์นำทีม โดยพี่แมวจิรศักดิ์จะไปเล่นเปิดหมวกอยู่ชั้นล่าง
โอ้โห
ใครว่างไปนะครับ เชิญตั้งแต่4โมงถึง4ทุ่มครับ
ครั้งที่แล้วได้สามแสนครั้งนี้ต้องทะลุเป้านะพี่วิทย์ขอให้ได้นะคะ
สาธุ
นี่นะครับ
นี่ขอเสียง
ก็เป็นกำลังใจ
ก็เรียกว่าเป็นกำลัง
ปรบมือด้วยนะ
ให้ทุกคนนะครับ
ใจดีๆ
คะ
รักกันนะครับคนไทยช่วยกันนะครับ
นี่
นะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่เราร่วมแรงร่วมใจกันนะครับฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับงั้นไม่ว่าเดี๋ยวขอเสียงตบมืออีกครั้งให้เหล่าศิลปิน AF ด้ว
เอ๊ะค่ะ
ย
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากขอบคุณคร่ับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนี อยากให้พักผ่อนเลย ต้องบอกว่าถูกใจไวโจนะถูกใจไวโจ
ขอบ ใช่แล้วนะครับ ที่สำคัญจริง
แต่ว่า
ๆ เรื่องน้ำท่วมนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับพวกเราเหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นเขาทางเอ่อรัฐบาล.